สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสวนดวงดาวฟาร์มนะคะ ก็พามาดูกิจกรรมการอนุบาลหอยทากนวลนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆนะคะ ก็ บางตัวนะคะ ฟักออกมาแล้วนะคะ อันนี้ ช่วงแรกในการฟักเนี่ยพวกเธอก็จะไต่ ตาม พื้นที่นะคะ แล้วก็วันที่3เนี่ยพวกเธอจะเริ่มหาอาหารแล้วนะคะ ดังนั้น การที่เราจะ อนุบาล นะคะในพื้นที่ ที่เราจัดเตรียมไว้ให้เนี่ยความชื้นสำคัญนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการฟัก ดูตัวเล็กนะคะ อันนี้ออกมาแล้วนะอายุ1วันนะคะ ตัวนี้อายุ1วันนะคะกำลังไต่เลย หอยทากนวลอายุ1วันนะคะ เดี๋ยวดวงดาวฟาร์มจะนำหอยทากนวลตัวเล็กที่ฟัก ทยอยฟัก 1-2 วัน หรือว่า3วันช่วงนี้นะคะนำไปแยกในภาชนะอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีการจดบันทึกในเรื่องของการเจริญเติบโตของหอยทากนวลนะคะ จนถึงตัวเต็มวัยนะคะทำไปตามสเต็ปนะคะเพราะว่าจะได้นำมานำเสนอเป็นข้อมูลให้สำหรับท่านที่สนใจในการที่เข้ามาศึกษาดูงานในเรื่องของ การเจริญเติบโตของหอยทากนวลนะคะ ก็คลิปก่อนที่ดวงดาวแจ้งว่าไข่หอยทากนวลนะคะช่วงแรกเก็บมานะคะก็ลักษณะไข่นะคะก็จะมีลักษณะ เหี่ยวๆฝ่อๆอย่างนี้นะคะแต่พอสักพักหนึ่งเขาจะเริ่ม พองตัวเหมือนในรูปอย่างนี้นะคะพออีกสักพักถ้าเขามีอายุประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะก็สีผิวของเปลือกของไข่ก็จะเริ่ม เปลี่ยนไปจากสีขาวออกเป็นสีขาวหม่นๆนะคะหรือใสๆนะคะเหมือนเป็นการที่จะปรับสภาพ ในการ สร้าง ตัวเล็กนะคะ เสร็จแล้ว พออาทิตย์ที่2นะคะเปลือกไข่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เหตุผลเนื่องจากว่า หอยทากนวลมีการฟักออกมาเป็นตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือวิวัฒนาการในเรื่องของ การ เลี้ยงหอยทากนวลนะคะอายุการฟักก็เท่าที่ดวงดาวฟาร์มได้บันทึกมาก็ประมาณ2อาทิตย์นะคะ ตัวเล็กนะคะช่วงนี้ก็ยังไม่ต้องให้อาหารนะคะเขาจะเริ่มกินอาหารวันที่3นะคะเพราะว่าในตัวของเขาก็จะมีอาหารสะสมอยู่นะคะดูลักษณะตัวเล็กนะคะ เนี่ยค่ะตัวเล็กค่ะ สีขาวนะคะ สีออกสีเหลืองๆนะคะ ดูรัศมี วงรอบนะคะ รอบของเปลือกเขานะคะ เนี่ยค่ะ ออกมาจะเริ่มเป็นสีเหลืองนะคะ ออกมาจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีอย่างอื่นไปตามสภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิวัฒนาการของเขานะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ตัวเล็กมากอายุ1วันนะคะ หอยทากนวลอายุ1วัน ก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ดูงาน เพื่อเรียนรู้เพื่อนำไปปรับใช้และนำไปต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นการสร้างรายได้นะคะ เลี้ยงเพื่อศึกษาเลี้ยงเพื่อ เชิงพาณิชย์ ทางฟาร์มเราก็ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำนะคะ แลกเปลี่ยนความรู้ในกิจกรรมนี้ เดี๋ยวคอร์สต่อไปจะมีการฝึกอบรมในเรื่องของการอนุบาลไข่ การเก็บไข่และการฟักนะคะ รวมถึงการดูแลและอาหารที่ให้หอยทากนวลนะคะสำหรับท่านที่สนใจรบกวนกดติดตามนะคะ ช่องดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์ หรือโทรมาที่ 0857469766 ดวงดาวฟาร์ม พิกัดอำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ค่ะ ขอบคุณค่ะ